MinORu Hoodie MinORu Legging MinORu Mini 14 และ MinORu Pack 19 พฤษภาคม 2564 วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
เดียวอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ระวังมันไปเอารถร้อยนะ
ซ้ายบนนะ
ระวังมันไปเอา
ซ้ายบน
พี่มันเหมือนมันเหาะไปเหมือนไม่ได้จะฟาร์มกับเราอะ
รถร้อย พี่ไปเอารถร้อยพี่ไปเอารถร้อยนะพี่โฟกัสรถร้อยเลย
นี่
มันไป
เผื่อมันมา
ผมเอง
ไกลมากมันไปไกลกว่าร้อยอีกอะมันไปไหนวะ ฮะไอ้เหี้ยไปแล้วมันเหาะสูงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่โซน
อะไรวะ
บ้านเราโคตรเยอะพี่พลอย บ้านเราโคตรเยอะ
ไปไหนวะ
ดูดิดูมันดิดูมันไปคนเดียวอะไหนนะนั่นอะ
ไปไหนวะ
ต้องลอยจัดไอ้เหี้ย
ไปเอารถวะ
มันไป โอ้โหอ๋อมันเป็นตี้ฟาร์มลึกเว้ยดูดิ้มันเหาะไปฟาร์มลึกกันไอ้เหี้ย
โอ
ไม่โอ้โหหันไปดูที่120ดิ อะไรวะน่ะ แน่นๆอ่ะคนออกนอกวงโคตรแน่นอ่ะ
เออ
รอบนี้น่าจะยาว
อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยพี่โฟกเหรอ
<laughs> อาชิเลสว่ะพี่โฟกว่ะ
ใช่ปะใช่ปะวะพี่ว่าใช่ปะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่ก็เป็นไปได้มันอาจจะมาเล่น
เออ
เฮ้ยสวยว่ะ
เอาจริงแกแม่งเป็นคน
เฮ้ยวงสวยเนี่ยกลาง
ไอ
ส่วนใหญ่ผมคนที่ผมรู้จักอะที่ชื่อโฟกตลกหมดเลยนะเว้ย
วงคนน้อยนะ
ตลกอะ ไม่รู้เป็นไรตลก พี่โฟกอาเชียนี่ก็ตลก
ลืมเปิดดูห้องน้ำได้ไงวะเอออ้าวมีแล้วเออพ่อมึงอะ
ฟาร์มเหลือยังว่าโซน
วงสวยนะครับน้องภูไปได้รีบไปนะครับ
กว่าจะเสร็จหลังนึง
ครับ
ก็จะลำบาก
เราจะเน้นกลางวงตลอดเลยครับวันนี้
ลูควิดอะสวยจัดเลยวงเนี้ย
<laughs> โคตรฉ่ำไอสัตว์แรงเพิ่มกระจาย
ถ้าไม่ติดไอตานั้นน่ะนะไอตาที่เราไม่รู้ว่าเขาคือใครแล้วเราแบบวิ่งไปเขาต้อง4 สุ่ม 5
แต่ถ้าเรารู้อ่ะไม่เอานะเว้ย
ก็แบบเมื่อกี้แหละก็แบบเมื่อกี้ถ้ารู้อะก็จะแบบค่อยๆหน่อย
เออผมก็จะไม่เอาเหมือนกันเหี้ย
เออ
ถ้าเขามีผามแล้วก็
เออมันจะแบบรู้ว่าเขาเป็นอะเฮียจะไม่วิ่งไปหาเขาแน่นอนเลย
My God มี
ตอนยังพูดอยู่เลยไม่คิดจะชาร์จเหรอวะอะไรใช่ไอ
M4 เหลือปะ
ใช่
เราเลยเข้าไปหาซ้ายแต่เรียบร้อยเปิดชื่อมาแล้วนันสมายยัดแม่
เก็บแท่งเหลือใครปะเก็บแท่ง
เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันคือมันไม่มีที่เล่นอ่ะมันต้องรีบหาทำอะไรเงี้ยรีบมาเอาพี่อะไรเงี้ย
ไม่เอาไม่เอา
สรุปไม่มาผิดคาดไอสัตว์
แต่ได้ มันเขาก็รู้เราว่าเราจะมาเลี้ยงขวาเยอะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เขาเรียกว่าทันเหลี่ยม
ถ้ามาก็ได้อยู่อ่ะผม DBS ด้วยเฮีย
ถ้ามาเราได้ เขารู้ไงเขาก็เลยไม่มา
เออ DBS ด้วยผมอ่ะ
ได้แบริวแล้ว
<laughs> นึกหน้าแจนออกเลยกูไม่ไปหรอกไอ้ควาย
<laughs>
เขาเก็บเสียงไหม
นบ
ไฟเดอร์
ที่อยากได้
AR ปะ
ชิคแพดอะไรเงี้ยชิคแพด AR
หน้าปืน AR
ชิคแพดพี่ถือให้ชิคแพดพี่ถือให้
คูณสาม
ก็มี
เอาเลยดีเลยคูณสาม
มียาน้ำ9ขวดอ่ะ9ป๋องอ่ะตอนเนี้ย
อยากได้ first aid อะ first aid หนึ่ง
มีสองชีแพดเหลือ
เฮ้ยเราไปช้าบ้านที่ไปอาจจะเจอนะแต่คงไม่เยอะหรอกพี่ว่า
ชีแพดนะ
ไม่ต้องรีบมาก ชิคแพดพี่เอาเอ้ยพี่บอยเก็บ
พี่มีให้อยู่เออ
พี่บอยเก็บให้แล้ว
แบริว M4 ดีวะปู
ถ้าผมตอนนี้ผมเบอร์ริวแล้วพี่ ผมยิงได้แล้ว
คนดูว่าไงคนดู
M4
M4 ดิ ไม่น่าจะดึงลงไงเฮียเบอร์ริวไม่ไหว
ชิคแพด
เฮ้ยคุณหมินผมเหรอ ผมดึงลงอยู่นะ
ใช่
มันมีพี่บอลมี
ผมดึงลงอยู่นะแบริวอะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าไอบอล
อ๋อ
ไอบอลบอกว่า M4 ผมจะบอกว่ามึงก็ต้อง M4 แล้วแหละไอบอลไม้บอลมันช้าจริงพี่แม่งช้า
บอลเล่น DPI เท่าไหร่
400
เราเล่นในเกมเท่าไหร่ครับ
อันแรก40ที่เหลือประมาณ33แล้ว34
โหยเฮียช้ากูอีก
มันช้าแบบ
ไอเป็ดอะ
ไอเหี้ย
แต่ต้องดูว่าโพเอ้ยไอเป็ดความเร็วประมาณกูเลยนะนั่นแปลว่าก็ประมาณกูแหละ
ใช่ ว่าเป็ดได้800ป่ะตอนนี้ไม่รู้ว่ะเป็ด
บ้าพี่เป็ดประมาณกูนี่830ประมาณนั้นน่ะถ้าเป็น400ก็445พี่บอยเข้าใจปะแต่อันนี้มัน35มันเยี่ยมช้ามาก มันถึง GM4
เล่นมานาน
830เนี่ยตอนนี้ใช้อยู่
ใช่ผม830
เขาได้เล่นฝึกกล้าม
เมื่อวานมึงไม่ได้ออกนะ
ใช้ 1.1
เมื่อวานมึงเครียดไม่ได้ออกนะ วันนี้ก็เครียดแหละ แต่น้อยนิดนึง
คูณ3อ่ะเอาปะ
เอาเดี๋ยวเอาก่อน
มาเด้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 
มาดิพี่มาดิ
อะไรเพื่อน40เล่น40แล้วทุกอย่างประมาณ30กว่า
เป็ดมันมี setting หมดแล้วฮะ400 800 1,600มันอะ
เล่นไปเรื่อยเฮียเป็ดอะไอสัตว์
พูดแล้ว setting ขอเช็คของตัวเองก่อนนะ
ไอบอลมึง30เท่าไหร่นะอย่างอื่นอะบอล
ให้ปรับมั่วเลย
อิมเอเรีย33ที่เหลือ
33
สโคป34
อิมเอเดีย33สโคป34
แต่แม่งโหสัตว์ช้าเกิน เฮ้ยรถ
เออดีไป400 polling rate เท่าไหร่พันปะ
สี่พลเรียพัน
เออเร็วเร็วกว่ากู อะไรอ่ะคุณ ไม่แล้วเมื่อกี้ทำไม
เราไม่เอารถดาเซียมา
เออ
อะไร
อะไรของมึงวะ มึงขับผ่านดาเซีย
ดาเซีย
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย
ไหนนะครับไหนนะขับว่าค่อยๆวนลงบ้านหรือขับเข้าไปหน้าบ้านเลย
โฉบหน้าบ้านแม่งเลยพี่จบไป
แล้วบ้านหน้าเราอะ
ข้างหน้าเราเหรอ ข้างแม่งขับผ่านแม่งเลยพี่
ซ้ายแล้วกัน
ไกลๆหน่อย
แต่ที่บอลดึงได้เพราะว่าเล่นแถวเมาเนี่ยตั้งเลยมั้ง
เขาก็แนวตั้งกันทั้งนั้นแหละนักแข่ง PUBG เอาตรง
เราไม่รู้
ใหญ่อะ ที่เห็นก็แนวตั้งหมดนะพี่ก็แนวตั้งเหมือนกัน
เอาบ้านไหนก่อนเนี่ย
พื้นที่ไม่พอดิ
เอาโอ้ยจ้า
กระจกเปิดไอ้กระจกแตกแล้วกระจกแตกแล้วกระจกแตกแต่กระจกแตกนะ
เหมือนแค่แบบโดดออกมาฟาร์มไม่
ผมเป็น
ไม่แต่ธรรมชาติได้ไงอ่ะ
ตัวในโรงงานที่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
จากการแพร่ระบาดของโควิดอย่างหนัก ขอกำลังใจในการกักตัวหน่อยครับ
ผมเป็นพนักงานที่โดนกักตัวในโรงงาน ที่เขาย้อย เขาย้อยคืออะไรอ่ะ เป็นพื้นที่เหรอจากการแพร่ระบาดโควิดอย่างหนักขอกำลังใจในการกักตัวอ๋อ สู้ๆนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ นะครับก็ถ้าเหงา
อะไรวะ
ก็ชักว่าวเอาผมว่าช่วยได้อ๋อถ้าเหงาก็มาดูช่องผมนะครับ
แล้วก็นั่งเงียบกันกิบไม่พูดกันเลย
ก็ไม่รู้
ตอนแรกคิดว่าจะไปคนเดียว
อ๋อนึกว่าจะไปด้วยกันงี้เหรอ
ขอบคุณ100 บิตครับ Thanks for donation ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อ๋อว่าอยู่พอพกกลับมาเอาจิ๊บเลยโหกันเลยเช่
มีใครฉีดโควิดแล้วบ้างคนดู
มันจะไปไหนวะที่คิดได้นะ
โซนอะไรนะซีโนแวคเหรอ
แค่นั้นเลยโซนฟาร์มบ้านเนี้ย
มีใครฉีดครับบ้าง
รอรับฝากฟาร์มอยู่ข้างบน ดักตบ
ผมขอคนฉีดขอเลขหนึ่งขอเลขหนึ่งผมอยากรู้ว่าคนฉีดเยอะไหม
แข่งแล้วหนู
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7โหนับคนได้ นับคนได้เลยผมขอคนไม่ฉีดครับ ผมขอคนไม่ฉีดเลข2เนี่ยเพราะอะไรวะ คือที่คุณไม่ฉีดกันเพราะว่าข่าวโคมลอยมันออกมาถูกต้องไหม
P T E E T H E R
ข่าวเงียบหายไปจ๊อบ
มันมีดีกว่านี้วัคซีนอ่ะเข้าใจแต่ว่าวัคซีนตอนนี้มันก็มีแค่อันนี้ไง หรือภาพปะ คนส่วนใหญ่คือกลัวผลข้างเคียงถูกไหม
ภาคสามมีคน
แพ้ยาหลายตัวเลยไม่กล้าฉีด
ตอนนี้มันเหงายัง
จันนี้กำลังจะโดนหน่วยงานรัฐ ที่เป็นต้นสังกัดงานบังคับฉีดซีโนแวคไว้จะมารีวิวโอเค จัดไป
ใช่
ผมก็อยาก คืออยากฉีดเหมือนกันนะแต่แบบไหนๆจะเสี่ยงทั้งทีก็ ขอดีๆหน่อยได้ไหมอะอะไรอย่างนั้นอะ คือแบบ จะเสี่ยงทั้งทีอยากได้แบบอันที่มันดีๆหน่อยอะ
แม่ดูง่าย แม่ดูง่ายไอ้เหี้ยแสดงว่านี่ต้องเหี้ยจริง แล้วแชร์ไม่สติจะดีนะ
ไม่มีผลข้างเคียงมีอะไรวะ
QC วะ
เฮ้ย
ไอ้คิมนี่ก็มาเตอร์แล้วนี่
ฉีดครบแล้วอาการปกติ
เก็บแรงหน้าเจออยู่ท้าย
ผมว่าส่วนใหญ่อะคนก็น่าจะ อาจจะไม่แพ้หรอกมั้งผมว่านะคนอาจจะไม่แพ้หรอกแต่ว่าแบบคนที่แบบว่ามี react ก็คือ กลุ่มส่วนน้อยอะแล้วเขาก็แบบมันก็มี react อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ ไอ้นี่ปะ
กะโลกะโลกะโล
ผมคือพออยากให้ผมฉีดนะแต่ผมว่าจะแต่ผมตัดสินใจไปแล้วนะว่าผมจะฉีด รออันดีๆแล้วค่อยฉีดแบบ ขอเสี่ยงอันดีๆดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
โอเค
ไปเลยไปเลยไป บ้านนี้ไปบ้านนี้บ้านนี้บ้านสุดเราบ้านสุดเรา
ว่าไงเพื่อน
สอง
ไม่จะทำแต่กูมีประกันชีวิตอะ
มันคนมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่ทำอะ
สามจีมีคน
เออไม่อยากทำ รู้สึกว่าแบบ อ้าว
เฮ้ยเหี้ยบังกระจกกูไอ้สัตว์
ว่าไงเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเพิ่งหมูไปว่ะมันเพิ่งหมูไปมันเพิ่งหมูไป
ผมไม่รู้อีกไอ้เหี้ยว่าแม่งมีไม่มีเนาะ
นั่นน่ะ สองคันนั่นน่ะเข้าไปอ่ะ
บ้านนี้อะไรพี่
เออพักก่อน
เดี๋ยว
โอ้ไม่โฉบแล้วมาขนาดนี้เย็ดแม่
พี่บอยไม่เปิด
แต่มาร์คสองมีคนอยู่
โฉบพี่อะไรอ่ะมาขนาดนี้ เออ
โดนมาหนึ่งโดนมาหนึ่ง
ระวังพูระวังโดด
ฮะบ้านมันยิงมา
เอากูจะตายไอ้เหี้ยบ้าเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลหน่อยละ รักษาหัวก่อน
หัวบวม คุณหกเหลือใครวะ
เย็ดแม่หลับตาทิ่มจัดไอสัตว์
คุณหกเหลือใครวะคุณหก
เอาดิเอาดิ
เอา
พี่
ขับผ่านแป๊บเดียวยังหัวได้อีกเนาะ
อ๋อเมื่อกี้กูพูดคือกูไม่ได้เปิดไมค์เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เปิดมาตลอดเลยพี่
โอเค
พี่พูดอะไรไปบ้างอะ
เมื่อกี้มึงคุยอะไรกูนะไอ้กิน
ไม่มีอะไร
มีดิเมื่อกี้มี
มึงมีอะไรกับกูบ้าง
ไม่เมื่อกี้มึงจะมีไงหมายถึงมันคืออะไร
โอ้โห
อ๋อเป็นนี่
ประกันนะประกันนะ
ไปวะ
ประกันวัคซีน
ปิดบนกูร้องเลย
วัคซีนโควิดมันฟรี
ไอ้เขาจะขยับเพี้ยหนักหนาวะเขาไม่พอใจ
เดี๋ยวไปเจาะยาง
ทำประกันฟรีเหรอ
ไม่พอใจ
แล้วมันไม่พ่วงมัน มีด้วยเหรอวะประกันฟรี มันต้องมีอะไรแบบสักอย่างที่เราจะต้องเสียบ้างดิ
เหลี่ยมละมา
นึกภาพออกปะที่หมายถึงอะ
ไม่มีคันนึงนี่
มึงมีประกันของอะไรทำประกันของอะไรอยู่ ตอนนี้ประกันชีวิตมึง
ก็แล้วแหละประกันชีวิตประกันสุขภาพระยะยาว
หรือว่าของอะไรประกันภัย
ของเออมั้ง
อุ้ยไอ้เหี้ยบ้านซ้ายยิงกูเหรอวะ
เออประมาณนั้นนะ AIS
ขวายิงขวายิงมันยิงมุมชั้นสอง
เออ
ทำของ AA
ใช่
ทำของ AA
น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดไม่รู้อ่ะกูจ่ายตังค์ไป
อุ้ยเชี่ย
มุมเดียวกันเป๊ะ
เหรอ เออเดี๋ยวไปถามเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกูหลอกขาย
เข้ากันเลย
ไม่แต่เพื่อนกูดูแลดีจัดเลย ก็ที่กูบอกมึงอะว่าเดี๋ยวปีหน้า
จะวงเรานะยังไม่ไกลเราแหละ
มันควรจะต้องวงเราไว้พี่
ต้องยังไงต้องกลับมาหาเราอีก2วงอ่ะ
เออถ้ามันไม่วงเราก็ป่าตัวเนี้ยว่างหมดเลยป่าส้ม ได้อยู่เราก็ไปได้อีกของเรา
โอเคโอเค
ผมว่าวงเราแหละ
โอเคโอเค very good
อุ้ยเนี่ย
Microphone activated.
บ้านไหน
ไม่ชัวร์อ๋ออยู่บ้านอู่จ้ะบ้านอู่เลย
เห็นแล้วบ้านอู่เสื้อเหลือง น้อง
ทำได้
ทำได้ด้วยเหรอ
ต้องขับรถออกมาหน้าบ้านด้วย
ทำได้
เฮ้ย
บ้านส้มสองตัวบ้านส้มสองตัว
แล้วก็
คือมันอยู่ในบ้านสูตรเลยนะโดนซ้ำเหรอ
ใช่ใช่มันเข้ามา
ไอ้ภูพิซซ่าได้ป่ะภู
เอาเลยพี่เอาเลย
เฮ้ยมึงดูวงมึงดูในเมืองทีดิตรงไหนไปได้บ้าง
ไอ้ภูดูแล้วพี่
ภูดูอะไรฮะ
พี่ป่าส้มมาดูได้หมดเลย ดูได้ดูเลี้ยงให้หมดแล้วพี่ถ้าวงอัพ
บ้านอู่หัวแตก
เอาจริงแก๊งล่างใกล้รถก่อนนะพี่เดี๋ยวเพิ่มวงหนีป่ะแก๊งที่จะออกอ่ะใกล้รถไหนก็ได้จะได้ไปตามที่ภูบอกได้เลยแล้วภูตามแล้วภูตามรถอยู่ตรงร่องกลางไงพี่ เนี่ยร่องกลางเนี่ยที่ผมดูให้ว่าจะเข้าตรงไหน
ย
าวยาวยาว
หวานช่ำหวานช่ำอย่างนี้เข้าบ้านดีกว่า อย่างนี้เข้าเมืองดีกว่า ไม่แจ๋วแล้วไม่แจ๋วแล้ว
อย่าอยู่ข้างนอก ระวังไม่ได้เล่น อย่างน้อยๆตอนนี้มาเอมาสามอ่ะเต็มที่แค่3ตัว ไม่กล้าทำไปละ
Microphone
หกเหลือเนี่ย
คืออย่างเงี้ยสุดท้ายว่า
ก็ไม่เจอ first aid
ถ้าเกิดว่าเราฉีดคือมันฉีดได้แหละ ถูกปะล่ะยังไงมันก็ต้องแบบผลมันก็เหมือนกันแหละหมายถึงแบบมันเสี่ยงอยู่แล้วแบบมันมีอาการแทรกซ้อนอยู่แล้วปกติของวัคซีน
เพราะเดี๋ยวตรงนี้ก็มีอีก
แต่ว่า
ที่บีขึ้นมาดิ ชั้นบนสุดเลย
อะไรวะ
ชั้นบนสุดนี่คือด่านฟ้าเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่เนี่ย เดินมาหาภู
แต่ว่าสุดท้ายถ้าเราฉีดซีโนแวคตอนเนี้ยแล้วมันมีวัคซีนอื่นที่มันมาอีกเราก็ต้องฉีดอีกปะคนดู
ไม่ได้ต้องรอ6 เดือนหรือปีนึงเพื่อน
เจอกันบาน
ใช่เหรอ
ถ้าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วต้องรอ6 เดือนหรือปีนึง
อ๋อ
ไม่ค่อยได้มาเล่นในโรงพยาบาลเนี่ยแม่งดูแบบไม่มีทางชนแตกเลยนะ
โดนแซะจังวะ
จะชนยังไงวะเฮียโรงพยาบาลแม่งดูแบบอบอุ่นจัดเลย
ผมมาถามดูอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่ในช่องผมมันเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่ฉีดกันนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เดี๋ยวรอฉีดอันดีๆดีกว่าแบบขอเสี่ยงอันดีๆเลยจบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไอบอล
ได้
มันอยากจะวัดว่ะ
โอเค
มาหัวโดนไม่พักเลยอ่ะ
เข้าหัวกูอีกอะ
ซีโนแวคเอ้า
โผล่แบบมึงโผล่
นึกว่าฉีดแล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอดเลย
หัวแตกเลย นี่
มันไม่ได้ฉีดแล้วอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย
โอเคหลายกระบอกดีนะ
หมวกเยอะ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 
หลายกระบอกดีนะ
ฝั่งพี่ภูมีหมวกวาง2ใบเลยหมวก2
หมวกเยอะอยู่แล้วหมวก refill
แต่หมวกมันน้อยเว้ยหมวกมันน้อยหมวกมันน้อยหมวกมันน้อย
Microphone activated.
มันมีที่ฟาร์มเยอะมันเยอะ
แล้วพักน้อยของแม่งมี3ใบ4ใบรออยู่
ซีโนแวคขนาดจีนยังไม่เอาเลย
ต้องการกำลังเสริม
ก็ขอกินนิดนึงก่อนเอาของดีเข้ามาได้ปะล่ะ กินข้าวไง
มาดิหมวกเยอะมาดิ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 ได้
หิว เดี๋ยวค่อยไปฉีดของดี นั่นแหละ
เราเลือดเต็มก่อนดีกว่าไม่อยากน็อกอะ
เอาเม็ดกินเลย ใส่สุดว่ะ ตรงเนี้ย
อยู่ไหน
จะไหนบ้างวะในตึกเราอ่ะมีจะไหนบ้างปะ
ไม่ชัวร์
นัดเดียวอ่ะ
ฮ่าไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจ็บ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้ชิบหายของยิง
ชิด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 กำลังวิ่งชิดภูยิงก่อน มันกลับแล้ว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 
แม่
โอ้เชี่ย
มันขึ้นมาเหรอ
มันขึ้นมาจากซ้ายเข่าซ้ายเลย
เห็นมัน
ดีนะเหี้ยขาดเกือบละเกือบละ
เฮียมันพอมันยิงมึงน็อกปุ๊บมันวิ่งเลยสัตว์ ดีนะ ดีนะว่ากูเฉิบ
บ้านเฮียนั่นยัดแม่เวยตกกันไปแม่ด้านนี้ได้อยู่
ได้อยู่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 
ไม่มาละไม่มาละ
เฮ้ยแต่โอ้โหมีละ
มีครับมี ออกมาเล่นนอกบ้านด้วย
เห็นละเห็นละ ตายตายเฮ้ยเคลียร์นะเอาเป้า
ไปดิไปดิ
ไปดิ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 
ไปดิไปดิบ้าน
บ้านบ้านบ้านมาร์คสอง เร็ว
ตายตาย
เด็ดแม่เร็วดิ
เร็วเร็วเร็วไปก่อนเลย
เฮียออกไงอ่ะเฮ้ยออกไงออกไง เด็ดแม่กูมาข้างหน้ากูมาข้างหน้า กูมาข้างหน้า
ไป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 
ไป
ไป
เฮ้ยมีคนเข้ามีคนเข้ามีคนเข้าตัวเดียว
เอาดิเอาดิเอาดิตัวเดียวก็เอาดิ
ตัวเดียวตัวเดียว
ชั้นสองเจ็บมากชั้นสองเจ็บมาก
โอ้โหเฮ้ย
ข้างนอกหลังบ้านหลังบ้าน
มันเข้าไม่ได้ ติดประตูอยู่
ของเลยเหี้ย
ลุกเลยพี่ช่วยเลยเลย
ทะลุก่อนน้ำแข็งเหลือ100 เดียวเย็ดแหม
เดี๋ยวแชมป์ให้ภู
ครับพี่
เดี๋ยวบอลขึ้นชั้นสองก่อนนะ
ได้บ้านเนี้ยก็ยาวแล้ว ให้พี่ต้องข้ามมาให้ได้ ไอ้ตีมันเหลือน้อยนี่ใช่ป่าวะผมคุ้น
ใช่
เออ
กูปาระเบิดใส่หูรถอะ
มันวิ่งมาชิดอยู่มันวิ่งมาชิดอู่รถอยู่
มันมีเนี่ยสองลูกนะเดี๋ยวปาด้วย
ต้องการยาวอ่ะ ไปได้ยาวแล้ว
พี่บอลถอยนะพี่ถอยนะพี่บอล
โอเคโอเคโอเค รอแป๊บนึงรอแป๊บยังหาตัวมันไม่เจอ
ผมรู้เพราะว่ามันวิ่งมาชิดเลย เห็นพาวิ่งมาชิด
พี่ยิงใครไม่ได้ยิงคิมสิวะใช่ไหม
ไม่ได้ยิงเซริก้า
คิมสิวะยังอยู่ คิมสิวะยิงผมไหมพี่ที่คิมสิวะ
มันมีคนม้วนอยู่รอบบ้านเราตัวนึงแน่ๆเฮ้ย
บ้านเล็กไม่ตัวนึง
กู
ไม่บอลไม่กับ
บ้านฟ้าไม่มี เฮ้ย เจ็บสัตว์เลยอยู่หลังนี้อยู่หลังนี้
ทางไหน
โอ้จะได้ว่ายัดแม่ คุยเอ้ยขาดนัดเดียว
อยู่ลงรถอ๋อลงรถนะ
เออลงรถมาง้างระเบิด
แฟดชิว
มันดักมาได้ฮะ มาแล้ว
ไปเล่นเลยบีไปเล่นเลยบีไปเล่นเลย
ได้
สโมกเยอะเกิน
โอ้ยเหี้ยเมาอ่ะ
เออเมา
มันอยู่ในบ้านถูกปะ
ได้แต่ใต้บ้านเราพี่ใต้บ้านเรา
ใครเติมสโมกอ่ะ
เชื่อกูเมา
พี่บีเติม
คุยเอ้ยขาดนัดเดียวเสียดาย
เฮ้ย
อ่ะ
ไปน้อง ไปครับ
อ้าวเหี้ยกูตก
เก็บรถกลับมาพี่เก็บรถกลับมาเก็บไอ้รถคันนั้นอ่ะเก็บก่อนไอ้รถคันนั้นเก็บก่อน
ไอ้บ้านแฝดยิงเราว่ะบ้านแฝดเข้าวง มันยิงเรามันยิงเรา
เก็บรถก่อนเก็บรถก่อนพี่บีเก็บรถเข้ามา
หาออปชั่นก่อน
โอ้ซุนว่ะเฮียซุน
ไม่เว้ยอ๋อแต่คือเมื่อกี้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงนั้นกันใช่มีภูรู้คนเดียวถูกไหมว่ามันอยู่ตรงไหนใช่
พี่รู้
รู้ตัวอะไรบ้าง
คืออย่างงี้ภูตอนที่เห็นน่ะคือขับไปพี่ก็จะเอาตัวนั้นแล้วชั้น2โผล่มาพอดี
อ๋อพี่ก็เลยโบก
ใช่
ผมก็ได้ทำที่แบบตัวเดียวผมก็เข้าไปชนมันเว้ยแล้วผมก็เอ้าไม่มีใครตามกูเลยเหี้ยเข้ามากันอะไรวะแล้วอะไรวะ
เออเข้าใจ
พี่คิดว่าจะกลับมาที่เดิมอ่ะไหนๆก็มีคนแล้วอ่ะ
เข้าใจ
โอ้ยเชี่ยเขายิงกูจังเลย
ผมเสือกเห็นแม่งตัวเดียวไงพี่บี
มันชน ชน ชน
เฮ้ยมันได้แค่อู่พี่มันได้แค่อู่มันได้แค่อู่โง่ น้องหนึ่งได้แค่อู่
ขวาขวาขวานอกขวานอกขวานอก
ฉีกบ้านเหลืองฉีกบ้านเหลืองฉีกบ้านเหลือง
กูโดน อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ หลบก่อนหลบก่อน reset ได้ reset ได้
บล็อกซ้ายให้ปั๊มยาวไป
อยู่ดูยังอยู่หลังรถยังอยู่หลังรถ
ไปอยู่บ้านเหลืองคนนึงได้สวยจัดเลยถ้าไปอยู่บ้านเหลืองอ่ะ
ซ้ายนะ
พี่แปดขวามันอยู่ใน smoke มันอยู่ใน smoke มันอยู่ใน smoke
ปั๊มยาวอยู่
พี่ต้องถอยก่อนพี่ต้องถอยก่อน
เอาบ้านเหลืองก่อนไหม ปิดง่ายนะเว้ยมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่โง่เว้ยมีแค่หัวโง่เรามีทั้งหมดเลย
reset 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 reset
เรามีทุกอย่างเรามีทุกอย่าง
อยู่หน้าอูหน้าอู
หน้าอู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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดึงไว้
เจ็บเจ็บเข้าอูเข้าอูเข้าอู
อยู่ในอู่ถูกปะ
ใช่ในอู่พี่ถูกต้อง เฮ้ยสวยเลยพี่มาเข้าไป
กูล็อกขวาอู่ให้หมดเลย
ได้
ไม่ออกซ้ายไม่ออกซ้ายไม่ออกซ้าย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ยชีวิตปีแล้วว่ะ โอ้ยอะไรวะ
มันเหลือกี่ตัวมันเหลือกี่ตัว
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลย
3 ตัวผมว่า3นะ
ผมว่ามันเยอะ
ห่วยเอ้ยเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้
เจ็บมากโอ้เจ็บมากโอ้เจ็บมากสวยที่พี่รอดที่พี่รอด โอ้ตัวเดียวตัวเดียวพี่เอาเลย
บอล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  เย็ดแม่แข่งปะเนี่ยแข่งอยู่ปะเนี่ย แข่งอยู่ปะเนี่ยครับ
สวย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  โอ้ยวงสวยด้วยรางวัลรางวัลคนเก่งรางวัลคนเก่ง
โอ้
รางวัลคนเก่งวงสวย รางวัลคนเก่ง
เย็ดแม่ ตึงเกิน
วันนี้มีไหม
ไม่มียาเลยวะ
พี่มีพี่แบ่งให้บอล
อุ้ยเหี้ยเลี้ยงร้อยแล้ว อุ้ยกลางทุ่ง
กลางทุ่งเหรอ
กลางนี่มา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มอไซค์ปะ
ใช่
เฮ้ย3ตัวเลยว่ะตรงมอไซค์3ตัว
กระสุน220ยิงรถมอเตอร์ไซค์มาให้ระเบิดได้นะพี่
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเหี้ยยิงกูจัง
อยู่ขวาว่ะพี่บอยได้
โอ้ย
มอเตอร์ไซค์แม่ง
มันขับรถแล้ว
แม่งชนบ้าน
กูชุบเอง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 
บ้านชนกันบ้านสุดชนกันบ้านสุดชนกันพี่ แม่หัวแม่หัว สัตว์เอ้ยจะได้คิว
มันจะไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูแล้วมึงดูแล้วมึงดู แล้วมึงดูโรงเรียนดิไอ้ hospital เออว่ะเออว่ะใช่ใช่ใช่
ที่ดูอ่ะรอบแล้วอ่ะ บ้านสูงไม่รู้เสียบ้างหรือเปล่านะบ้าน
เหี้ย hospital กดไม่พักเลยแล้ว mark 2มันต้องออกใช่ปะ
บอลพี่ดอกยาว
ได้
ใช่พี่ mark 2ต้อง mark 2ไม่มีที่เล่นนะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เราโฟกัสยิง mark 2ให้มันตกสักหน่อยอ่ะได้เรื่อง
ออก mark 2ออก น็อกหนึ่งซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยคุยเอ้ยไม่ซ้ำให้กูวะ คุย
จะยิงให้
โอ้กูสายใจดีเย็ดแม่
มันนอนอยู่หลังรถ
ไม่มันตายแล้วมันตายแล้ว บอลมันโดดตกตายมันโดดรถตาย
มันตายหมดแล้ว
ใช่มันตายหมดแล้ว
กดปีนนี่เอ้ย จะถอนตะโขบให้อะ
เหลือลงเรามีรถเหลือปะ
เรามีรถพี่คันนึง
มีคัน
แล้วรถมันอะรถมันได้ปะรถมันได้ปะพี่ รถมันได้ปะโอ้โหเรียบร้อยบวมหมดแล้ว
แต่ได้อยู่นะ
ใต้อู่ก็สามยางอ่ะใต้อู่
ได้อยู่แตกยางหลังรถจิ๊บได้วะเหี้ยอยากถ่ายบีนว่ะ
หลอกเอ้ยอีกตี้หนึ่งอยู่ไหนอะ
ยางหลังรถจิ๊บ
เฮ้ยเราต้อง
มีคนมาเล่นระดับเนี้ยตีหนึ่งแน่ๆแล้วก็ตีหนึ่ง
นะก็ครบแล้วโรงพยาบาลกับตรงนั้นอะ มันมีแค่นั้นอะตอนเนี้ย โอ้ยยิงจังเลยเฮียนี่
ยังไม่ยิงกันเอง ตรงไหนชิดได้วะตีนเขาอะ
เฮ้ยมันออกมาเล่นข้างหน้านี่หว่าหน้าโรงพยาบาล
ผมว่าจิ๊บมันใช้ได้นะพี่บี
ใช้ได้ใช่
ใช่จิ๊บมันขับเพื่อล้อหน้าไว้พี่
โอ้โหวง เรามียางอยู่ใช่ไหมเราพอมียางอยู่ใช่ไหม
ได้เราเล่นเนินได้ปะ
ไปเล่นเนินนี่มาถามได้ป่ะที่มันเล่นที่แรกเนี่ยตัวตายเนี่ยเล่นอยู่น่ะ
เนินมันสวยวะพี่มันจะไปเท่ากดพังวะ
โหเฮียมันกดเราอยู่ว่ะ มันอยู่ตรงนี้ว่ะมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงมาร์กหนึ่ง
ไปหลุมพี่นนท์อีกได้ป่ะ
ไม่เดี๋ยวปูสโมกเดี๋ยวปูสโมกแล้วหลับตาขับบอล
พี่ผมว่านะ
ขับ
มีเวลา35วิเว้ย เอาให้สวยที่สุดเลยถ้าเราไปอยู่บางสอนจะเป็นเบี้ยนเว้ยพี่ออมอย่างเงี้ยแล้วพี่ซัดแม่งเลย
อ้อมไปซัดมันเหรอ
เออเอาไปซัดแม่งเลย
เอาโอเค
ฆ่ามันไงแล้วเราจะไถไปหมดเลยถูกปะ
ได้
งั้นแหละผมว่าสวยผมว่าสวยสุดแล้วมา
เอาคันไหนคันเดียวเหรอคันนี้
ที่มีรถอ่ะ
พี่มีรถอยู่คันนึง
แป๊บนึงบี
แล้วไปยัดแม่งเลยแล้วไปยัดแม่งเลยไปอยู่มาสองก็เป็นเบี้ยนเว้ยรถมันกด
ไปอยู่มาสามก่อน
ขอยาน้ำให้เต็มยาน้ำเต็มบีพร้อมป่ะบี บี
พร้อม
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกูใช้เวลา10วิในการออกมาไอ้บี
โอ้โหทำไมยางแตกได้วะ เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้ายางแตกแม่งต้องเอาอ่ะเอาแหละพี่ต้องเอาแหละ โอ้โหมันช้ามากเลยวะ
โอ้โห ตัวละชุดเย็ดแน่
ช้าไป
เออมาดิ
ไอ้สัตว์ถ้าผมรู้ว่ารถช้าอย่างนี้ไม่น่าไปหรอกไอ้สัตว์โอ้แต่ไปมาสองก็ตายอยู่ดี
ปล่อยบอล
มาดิโดนสองกระบอกไปโดนแปดกระบอก
เออโดนเยอะเกินไม่ทำไมพี่เท่าอ่ะ บอลน้องสู้ๆพี่เชื่อเองทำได้เว้ย
อุ้ยสโมก
เออใช่
มันเอาหลังกด น็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง บอลต้องปิดตัวท้ายว่ะ เอ้ยโหมันเหลือ2ตัว
ไม่ได้
หน้าคุณตี้
เอาดิ
โอ้โหเชี่ย
ไปก้อนหินไปก้อนหิน
ปั๊มเลือดได้นอน มันเหลือขวาตัวเดียวเว้ยอีกตีหนึ่งอ่ะ
มาดิยัดแม่มา
มาข้ามไปได้เว้ย ตัวขวา
เออให้บอลเล่นเลย อ๋อเหลือขวาหนึ่ง โว้ย 3-1บอล
ตายไอ้เหี้ยผมหน้าสัตว์มา
สวยสวยตัด สัตว์จิกนะยัดแม่ ยัดแม่โฟนหนึ่งไทยไอ้สัตว์ เอาดิ
อุ้ยยัดแม่ SLR โนหนึ่งโลกไอสัตว์
สวยแล้วสวยแล้ว
เหี้ย
คุยแล้ววงมันไปโรงพยาบาลได้เปรียบได้ไงวะไอสัตว์
วงมันบีบไปเรื่อยๆจนลง
โอ้
บ้าวะ
โอ้เปลืองเลย